สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทั้งที่ไทยและก็ต่างประเทศ เจอกันเหมือนเดิมค่ะกับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทางดาวโจนส์คืนวันพุธที่ 24 มีนาคมนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูคืนวันอังคารก่อนเนาะว่าผลออกอะไรนะคะสำหรับดาวโจนส์นะ ดาวโจนส์คืนวันอังคารปิดลบนะคะ 31505 สวยมากเลยค่ะ 31505 เข้านี่ค่ะ 51 นะคะ 51 นะ นี่ เข้า 2 ตัวบนนะคะ ตัวกลับนะ ต้องกลับนะคะ ไม่กลับไม่ได้นะ ส่วนหลักร้อย หลักร้อยไม่เข้าเนาะ พี่น้องไปเน้นให้ที่ 1 0 แล้วก็ 5 นะคะ หลักร้อยเนาะ อันนี้ได้เฉพาะ 15 นะคะ แต่น่าเสียดายค่ะ น่าเสียดายมากเลย ก็คือก่อนมันจะปิดนะคะ มันออกมา 22 22 คู่ 98 นะคะ ก่อนจะปิดนะคะ ก่อนจะมาเป็นคู่นี้นะคะ สุดท้ายนะคะ นาทีสุดท้ายทุกครั้งเลยค่ะ หวยของพี่น้องเนี่ย ตัวเลขของพี่น้องเนี่ย มันจะชอบดีดออกมาก่อนที่จะปิดนะคะ เป็นคู่เลยค่ะ ทั้งบนทั้งล่าง พี่น้องก็ลุ้นอยู่นะคะ ว่าโอ๊ยตายแล้วอีกแค่1 นาทีเองมันจะรีบออกมาทำไม แล้วก็ภาวนาว่าอย่าดีดเลยให้หยุดแค่นั้นแหละนะคะ มันก็ดีดมาเป็นคู่นี้สุดท้ายค่ะ 31505 แต่ก็ยังดีนะคะ ยังได้1คู่นะคะ ยังได้บนนะ ไม่งั้นโอ้เสียดายค่ะ 22 กับ 89 98 ค่ะ มันออกมานะคะ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งอันนี้ก็พลาดไปด้วยค่ะ เสียดาย ไม่งั้นก็ได้บนได้ล่างก็คือ จริงๆพี่น้องเขียนนะคะ เขียนอันนี้ตอนแรกนะ เขียนอันนี้นะคะ ทีนี้มานึกเปลี่ยนใจว่าจะเอา 950515 ใส่ แล้วก็เอา 102134 ออก คิดว่าคงไม่มาและ 3 ตัวนี้น่าจะเป็น 3 ตัวนี้มากกว่า ก็เลยฉีกตัวนี้ออกค่ะ ฉีกตัวนี้ออกแล้วมาเขียนใหม่นะคะ มาเขียนใหม่ ทีนี้มาเขียนใหม่ด้วยความที่แบบลังเลค่ะ 97 กลัวว่ามันจะมา 97 เพราะว่ามีวันที่มันเคยนะคะ มันปิด 50 นะคะ วันเก่านะคะ มันปิด 50 แล้ววันต่อมามันปิด 97 นะ และทีนี้พี่น้องก็เลยกลัวว่า เพราะว่าเมื่อวันจันทร์มันก็ปิด 50 นะคะ มันปิด 50 นะ และทีนี้พี่น้องก็เลยดักค่ะ ดัก 97 ก็เลยตัดนะ ก็เลยคิดว่าตัดออกไปสักตัวแล้วกัน ก็ตัด 05 ออกไปนะ อย่างน้อยก็ได้หน้าหนึ่งแล้วกัน ถ้ามันมา 15 นะคะ ก็ยังได้หน้าหนึ่ง แต่ถ้ามันมา 97 ก็จะหลุดเลย พี่น้องก็เลยเอา 97 มานะคะ ไม่งั้นก็ได้บนล่างนะคะ 1505 นี่นะ ทีนี้ก็ ดาว VIP ดาว VIP ปิดที่ 08735 อันนี้ก็หลุดไปนะคะ เข้าเฉพาะ 7 นะ อันนี้พี่น้องให้ไว้ลุ้นเล่นๆนะคะ พี่น้องไม่ได้ดูแบบว่าจังๆนะคะ ไม่ได้ดูจริงจังมากนัก อันนี้ก็เลยให้ลุ้นกันเล่นๆนะ ทีนี้ก็มาดูของวันพุธเลยนะคะ คืนวันพุธที่ 24 มีนาคมเนาะ จับคู่นะคะก็จะมี 51 63 62 27 14 42 25 40 06 87 89 แล้วก็ 95 นะคะ 3 ตัวก็จะมี 006 025 340 351 189 แล้วก็ 114 นะคะสำหรับ 3 ตัวนะ ทีนี้เหมือนเดิมค่ะ 12 คู่ไปกลับก็ 24 จัดหมดเลยนะคะ กันพลาดนะ แล้วก็พี่น้องจับคู่ให้บางคู่เนี่ยเด้งบนเด้งล่างนะ อย่างนี้ค่ะ 51 จะคู่กับ 63 ล่างนะ 51 จะคู่กับ 63 ล่าง เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งอ่ะ 36 นะ ตัวกลับนะ ตัวกลับ 36ค่ะ 51 จะคู่กับ 36 นะ แต่ถ้า 36 บนก็จะคู่กับ 21 เนี่ย อันนี้คือพี่น้องจับคู่ให้นะคะ ส่วน 62 คู่กับ 62 คู่ 47 เดี๋ยว 27 คู่อะไรเอ่ย 27 คู่ 12 นะคะ อันนี้คือพี่น้องบางคู่นะคะ พี่น้องจับให้หน้าบวกนะ วันนี้หน้าบวก เพราะว่าคิดว่าน่าจะปิดบวกนะ น่าจะปิดบวก เพราะว่าตอนนี้มันยังบวกอยู่ แต่ถ้ามันปิดลบก็จะมีบางคู่นะคะ ที่คู่กันก็คือ 52 จะคู่กับ 63 นี่ค่ะ 52 จะคู่กับ 63 หน้าบวกไอ้หน้าลบนะคะ ส่วนหน้าลบหน้าบวกก็จะคู่กับ 51 ฉะนั้นจัดหมดทุกคู่ดีกว่านะ โอกาสถ้ามันลบมันบวกมีบางตัวที่เป็นคู่กันบนล่างนะคะ บนล่างสำหรับบางตัวบางคู่นะคะ แต่ว่าถ้าจะงบน้อยอยากเอาวัดดวงไปเลยเด่นๆ ก็จะมี 51 63 42 25 นะคะ แล้วก็ 06 และก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง 89 89 เดี๋ยวนะ 89 คู่อะไร แล้วก็ 89 87 ค่ะ 87 อ่ะ 87 87 78 87 นะคะ 78 87 นี่ ถ้า 87 บนจะคู่กับ 72 นี่ ถ้า 87 หน้าบวกนะ หน้าบวกนะคะ ถ้า 87 จะคู่กับ 72 ถ้า 78 ตัวกลับก็จะคู่กับ 36 ฉะนั้นพี่น้องถึงย้ำว่าให้กลับด้วยนะคะ กลับทุกตัวแล้วก็เป็นไปได้คือจับทุกคู่เลย พี่น้องอาจจะเลือกคู่ให้ผิดนะ จะได้ไม่ผิดหวังนะคะ จะได้ไม่เสียใจ แต่ถ้าอยากวัดดวงนะคะ วัดดวงว่าถูกไม่ถูกก็ไม่เป็นไรนะคะ เอาวัดดวงอยากซื้อน้อยๆแล้ววัดดวงก็คือตามนี้เลยนะคะ 5 1 6 3 4 2 2 5 0 6 8 7 นะ 3 ตัวก็เลือกชอบตัวไหนจัดไปเลยค่ะ พี่น้องชอบนะสำหรับ 3 ตัวก็จะมี 06 189 114 นะคะ ที่พี่น้องชอบนะคะ อันนี้เด่นๆเลยที่ชอบนะแล้วก็ 351 นะคะ นะ แต่ว่าก็เลือกดูนะคะ แล้วแต่สมาชิกชอบตัวไหนโดนใจตัวไหนนะคะ พี่น้องคิดว่าหลักร้อยก็น่าจะมา 0 3 แล้วก็ 1 นะคะสำหรับดาวโจนส์คืนนี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ มีเงินมีทองใช้ตื่นมารับทรัพย์นะคะ มาลุ้นกันเหมือนเดิมค่ะ หวังว่าคู่ของเรามันจะไม่ออกมาก่อน 1 นาทีสุดท้ายนะคะ คู่บนคู่ล่างของเรา นะขอให้มันมาตอนปิดเลยค่ะ ตี 3 5 นาทีตรงๆ ขอให้มาสวยๆเลย ชอบมานักช่วงตั้งแต่ตี 3ถึง 5 นาทีเนี่ย ช่วง 5 นาทีสุดท้ายนี่มันจะเป็นออกมาเลยค่ะ เป็นคู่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 เลยค่ะ สุดท้ายก็บางวันก็ดีดไปทางอื่นเลยนะคะ ของเราก็หายวับไปกับตา น้ำตาไหลเลยละค่ะ เศร้าใจนะคะ สำหรับลาวพัฒนานะคะ เดี๋ยวพี่น้องก็จะลงให้ช่วงดึกๆนะคะ หรืออาจจะเช้านะคะ เช้าของวันพฤหัสนะ เช้าๆของวันพฤหัสเวลาไทยนะคะ ก็น่าจะประมาณ ตี 4ตี 5นะคะ พี่น้องคำนวณเสร็จละ ทำคลิปเรียบร้อยนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ตัดต่อเดี๋ยวยังไงก็ใครที่ชอบลุ้นลาวพัฒนาก็อย่าลืมนะคะ ห้ามพลาดนะ แล้วก็หุ้นไทยด้วยนะคะ หุ้นไทยเราก็ ยังได้อยู่นะคะ ถึงจะมาช้าแต่ก็มานะหุ้นไทยสำหรับ สมาชิกท่านไหนที่ชอบลุ้นหุ้นไทยนะ หุ้นไทย เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ ช่วงดึกๆนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ